สวัสดีครับพี่น้อง นี้พามาชมการกู้รถแห่ครับพี่น้อง แม็คโครครับผม โกเบครับคันนี้ฮะ ลากครับพี่น้อง นี่ครับ ลากครับลาก เดินหน้าได้แล้วสินี่ นี่ครับเสี่ยมิตรครับผม โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ นี่ครับเสี่ยมิตรทำอะไรกันนี่ <laughs> เสี่ยอิ๋วเสี่ยอิ๋วนอนตรงไหนนี่ นี่ครับวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ครับผม นี่ครับต้องใช้โกเบ120ฮะ มาช่วยลากครับผมเสียงอีสานขึ้นไปแล้วฮะ เนี่ยยังเหลืออีก3คันเนี่ยพี่น้อง โอ้ถ้าไม่ได้แมคโครก็ยับครับผมนี่ครับแผ่นดินนะฮะ อ้อม มันดันตูดไม่ได้ไม่มีที่ดันเนาะ หลักไปหลักมาครับพี่น้องช่วยกันครับเสี่ยวิทย์ว่าไงครับเสี่ยวิทย์อาบน้ำยังนี่ <laughs> นี่ครับโกเบ120ครับผมต้องมาช่วยครับผม เมื่อคืนเอาออกไม่ได้ครับผมรถไถนี่ลากไม่ได้เลยครับมันลื่นครับ แมคโครนี่สบายสบาย นี่ครับ
พากันทำอะไรครับเนี่ย
ต้องลากอย่างเดียวครับพี่น้อง รถแห่ครับ บะเมียนบ้านตะกอท้ายทายตัวเลยก็ตะกอทีเดียวเลย สู้ครับพี่น้อง หลุดไหมล่ะถ้าแมคโครอยู่เฉียงเฉียงหลุดเลยนั่นน่ะ มีตะขอข้างเดียวบอก โกเบต้องอ้อมไปอีกทางครับผมเข้าทางนี้ไม่ได้ครับซอยแคบ มาแล้วครับ วารีสินนี่ติดหนักครับพี่น้อง มิดล้อฮะ เสมอกระทะเลย <laughs> วารีสิน12 ล้อติดทุกล้อครับพี่น้อง รอดูว่าจะขึ้นยังไงครับผม เรามีสแปร์แมคโครครับผมโกเบ120ครับคันนี้ฮะมาช่วยครับผม ขอบคุณโชเฟอร์ด้วยครับตื่นมาแต่เช้านะฮะเมื่อคืนเอาออกไม่ได้ครับพี่น้อง เมื่อคืนโชเฟอร์นอนหลับครับ มากู้ตอนเช้าครับ ใช้สลิงครับพี่น้องดูสภาพดี ขับยังไงก็ขับไม่ได้นะ ลากอย่างเดียวครับพี่น้อง ทางซ้ายจะเป็นขมิ้นสีทองครับ สิงเง่ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกให้ดูสนามเมื่อคืนครับ ใช่ ว้าเจอแสงแดดครับ เมื่อคืนจัดงานนะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับอาจจะไม่ได้ยอดตามเป้านะครับแต่ก็ เราก็ถือว่ามาทำกิจกรรมร่วมกันครับผม ไม่ซีเรียสฮะ โอ้ ทาแป้งก่อน <laughs> เสี่ยวิทย์ครับผม นี่เจ้าของรถแห่วิทยาซาวครับ จากบ้านพึ่งต้นนะฮะแถวบ้านน้องมะกรูดนะน้องมะเขือนะฮะ โอ้ เสี่ยวิทย์ขึ้นแล้วครับผมแมคโครมัดเรียบร้อย เอาไงฮะ เดี๋ยวซูมเข้าซูมออกก่อนนะฮะ ตอนนี้เริ่มลากครับ นี่ครับพระท่านประจวบซาว อ่ะ ดำเนินการลากครับ จะหลุดไหมเนาะนี่ตะขอนี่ ผมว่าตะขอหลุดป่ะ โอ้ไม่หลุดครับผมได้ครับได้ ผมลากเรื่อยๆครับ บะนี่เด้ เม็ด บะบอได้ออยโอซะเลย ออยโอซะเลย <laughs> นี่ครับดูล้อพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้ว โดนธรรมดาเลยบาเร่งได้ นี่ครับรถก็ใครฟรีล้อครับดูครับพี่น้อง ถ้าไม่มีแมคโครล่านี่ขึ้นไม่ได้จริงๆครับ นี่ครับ ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้โห รถต่ำด้วยฮะ ควันขโมงเลยครับแม็คโครฮะ โกเบฮะ นานสวยแล้ว ติดครับพี่น้อง มิดลำครับ ถึงพื้นเลย ช่วงนี้แมคโครหยุดด้วยไงติดหลังหรือเปล่า ติดเสียงอีสานอยู่ด้านหลังครับพี่น้อง กำลังไปเจอนะ ไปเลยไปเลย ดึงเลยดึงเลย ควันขโมงครับ ดูครับพี่น้อง โอ้เอาถุงไว้ด้วย แมคโครมันมาเร่งเครื่องแต่เด้อไว้เกียร์ว่างมาก็ได้
ใช่พี่อันนี้ว่ะ
แต่เราช่วยกันดีแล้ว เรียบร้อยครับวิทยาซาว ดูสภาพฮะสะบักสะบอมครับตอนนี้รถ <laughs> แต่ละคนเนี่ย เวียนลบให้รถแมคโครเข้าหน่อย แต่แมคโครต่อไปก็จะเป็น จะเอาคันไหนก่อนไม่รู้ ไม่วารีสินก็ ขมิ้นสีทองฮะ หนักหนักหนักมากเลยคันนั้นน่ะ ขอบคุณอาจารย์ขับแมคโครด้วยครับผมวันนี้ มา ตื่นมาแต่เช้าครับผมมากู้ภัย โอเบ120ครับพี่น้องโอ้โห ไม่ได้คันนี้มาเนี่ย จบข่าว ต้องเอาเครื่องอีสานออกก่อนนะ โอเคครับผมวิทยาศาสตร์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ เป็นประสบการณ์นะครับที่พวกเราได้ ร่วมกิจกรรมการรถติด <laughs> ด้วยกันครับพี่น้อง เสียมิตรครับผม สุดยอดนะฮะวันนี้เราช่วยกันแบบเต็มที่ฮะ มิตรภาพไม่ทิ้งกันแน่นอนฮะ อ่ะเจอกันคันต่อไปครับพี่น้องสำหรับคันนี้ก็คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวตามไปถ่ายคันต่อไปกันครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ